ตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก413 413ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก413ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่สองเลขที่ออก508 508ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่สองเลขที่ออก508